ผลิตตวนเมตังสเมตัง พระทัน ตา อวิจิตตาจิตตังปริตัง พระนันน ตุ สักเค กา เมจรูปี สิขราตเท จันทริเค วิมานน เน ทีปีรัเท จาคาเมตรุวนาคาหเน เคหวัตโทเมเขเต ภุมมาชยันตุเท วา ชาลาธาลาวิสเม ยะขะธรรมพระนางคา ดิทันตา สันติเก ยังนา โมมิรวะจานังสาทะโวเมสุนันนตุ ธรรมัง สวนกาโล อายัม พระทันน ตา ธรรมัง สวนกาโล อายัม พระทันน ตา ธรรมัง สวนกาโล อายัม พระทัน ตา เออ พอจบสักเค เทวดา ก็เลยขับเสภาเรียกร้องกองเว หน เท วดาน้อยใหญ่ ใต้และบน ในสายชนทะเลกว้างก็ยัง มา อีกทั้งพระยานาคและคน ท่าน รู้ว่าบ้านนี้มีงานรีบมา เทวดาบนสวรรค์ ทุกชั้นฟ้า ได้เสด็จ ลงมา โอยพร เน ชัย อีกทั้งพระยาครุฑ อยู่บนวิมานชิมพลี ได้ยินเสียงอ่านองค์การเชิญดีเพราะนัก นาเสด็จจากวิมานบน บินว่อน ร่อนลงมา กึกก้องนภา โอยพร เน ชัย อีกทั้งเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ ทิศ ผู้มีอำนาจแรงฤทธิ์อันแกล้วกล้า พอได้ทราบข่าวสาร มีทันช้า รีบเสด็จ ลงมา โอยพร เน ชัย เทพพยดาน้อยใหญ่ ที่ได้มา ได้เหาะขึ้น ศาลเพียงตาประทับเออที่ พระ แม่จามมเทวีมิชาเทีย ยประทับบนยอดบายสี แล้วจึงหยิบคนโทนน้ำ อมฤต ประพรม ทีละนิด ทุกทวนเออนา ปีพาดอ้อมอารีอยู่ไหน อย่าได้ช้า เออ รีบทำเพลงสาธุการต้อนรับเหล่าเทพยดา ด้วยท่านนะ ได้ปีพาทพ่อครูใหญ่อ้อมอารีพิทยาช่วยทำเพลงสาธุการณบัดนี้ ขอท่านทั้งหลายช่วยกันโห่ต้อนรับเทวดาพร้อมกัน ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้โปรดลุกขึ้นยืน
ทุกท่านได้ยกมือประนมขึ้นไหว้ น้อมไปมือขึ้นสา สิบนิ้ววันทา เราจะได้ ไหว้สาบุญญาปารมีธรรม พระแม่เจ้าจามเทวี มหาบูรพกษัตรา ปฐมล้านนา ด้วยความกตัญญูกตเวทิตาต่อพระแม่เจ้า ได้ มีคุณูปการ ต่อชาติศาสนา ในโอกาสนี้ ขอเตชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้า ทั้งหลาย ได้สร้างและสะสมข้ามชาติข้ามภพ ขอบุญกุศลนั้น จงสำเร็จ สำเร็จ แด่ดวงพระวิญญาณพระแม่เจ้าจามเทวี มหาวีรกษัตรีแห่งอาณาจักรล้านนา ขอพระพรอันเป็นมงคล จงคุ้มครองปกปักรักษา ปวงเหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย จักทำการอันใดในประเทศนี้ อันเป็นไปด้วยชอบ ประกอบไปด้วยธรรม มีวิริยะอุตสาหะนำพา ให้มีดวงจิตที่กล้าแกร่ง มีกำลังกายกำลังจิตที่สมบูรณ์ในการประกอบกิจ เกื้อกูลให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จสมปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลดังจำนงเป็นที่รัก และมนุษย์เทวดาทั้งหลาย ขอพรทั้งหลายจงสำเร็จ สำเร็จ แก่บิดรมารดาและสาธุชนทั้งหลาย ให้สำเร็จสำฤทธิ์ผล ดังความมุ่งมา่ปรารถนา ด้วยถ้วนหน้าด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะทุกท่าน ว่าตามข้าพเจ้าดังต่อไปนี้ ยาเทวี จะมะเทวี นามิกา อภิรูปา อโหสิ ทัศนียา ปาสาธิกา พุทธศาสเน จะอิภิปสนา สาอตีเต เมตตายะ เจวะ ธัมเมนะ จะหริพุนชยธานิยา รัชชัง กาเรสิ อะหัง หริพุนชยญาณคตะละ วาสีนังปี มหันตัง หิตะ สุขัง อุเปเทสิ อหังปสันเนนะ เจตสา ตัง วันทามิ สิรสา สัพพทา ขอเตชะนบน้อมงา เหล่าทวยเทพเทวดาทั้งหลายได้ประสิทธิ์ประสาทพรวัฒนธาวรยิ่งแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายให้ประสบพบเจอแต่ความสุขความสมหวังในความปรารถนาอันเป็น มหากุศลทั้งปวงได้เจริญมั่ง เจริญมี เจริญสีเจริญชนเจริญโชคเจริญชัยนิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัยนึกคิดสัพสมสิ่งใดก็ขอให้ได้สุขสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุก